เป็นเป็นจังหวะของผมมากกว่าคือคือผมอยู่ในช่วงที่ เหมือนโตโตขึ้นเยอะแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยครับก็เลยก็เลยแบบว่าเหมือนแบบ พอมีใครก็เลยแบบเหมือนเหมือนตั้งใจมากๆในการแบบเหมือนเหมือนพยายามแบบดูแลทำให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยครับผม
หกเดือนก็ถือว่าเร็วสำหรับเราแต่ไม่มันมันเหมือนหกปีหรอ
นะ เฮ้ยเกินแล้ว ปีปีปีกว่าปีกว่าไม่ได้หมายถึงว่าที่ที่เขียนแคปชั่นน่ะเหรอ
เอาแล้วทำไมเรา เออ
อันนั้นนานแล้วนานแล้วเมื่อเมื่อตอนหกเดือนไง
อ๋อ
ใช่ครับ
ตอนนี้กี่ปีแล้วคะ
ปีปีกว่าๆครับผม
อืมเป็นไงบ้างครับถูกใจ
ก็ก็จริงๆแล้ว มันก็มีมุมที่น้องเขายังเด็กอยู่เยอะเนาะแต่ว่าพอพอเราเริ่มโตเราก็เลยแบบเหมือนเหมือนใจเย็นขึ้นเยอะพยายามเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ก็เลยเหมือนกับว่า ค่อนข้างจะแบบ เหมือนเจอเด็กแล้วก็ต้องแบบเหมือนคบเด็กแล้วก็ต้องพยายามแบบว่าเหมือนเหมือนดูแลเขาให้ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
คนนี้ห่างกันกี่ปีห่างกันเยอะ
ห่างกันประมาณโอ้ เจ็ดเจ็ดแปดปีครับผม ครับผม
ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคกับ เรื่องอายุมันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรค
ก็ก็เพิ่งเคย test นะก็เพิ่งเจอครั้งแรกนะก็ก็ ก็ดีครับผมก็มีสีสันดีในชีวิต แบบเหมือนเล่นรถไฟเหาะเลยวู้
เราต้องปรับตัวให้เด็กลง
เอ่อก็ก็คือจริงๆแล้วผมผมเป็นคนที่ไม่ค่อยซีเรียสไม่ค่อยอะไรอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจะดูไม่ค่อยไม่ค่อยโตอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผมก็เลยค่อนข้างจะ เจอเขาหรือกลุ่มเพื่อนเขาก็คือสนุกสนานเฮฮากันได้ได้ตลอดครับผมทุกวันนี้ผมอยู่กับเพื่อนเขามากกว่าเพื่อนผมเองด้วยซ้ำอีกอะไรเงี้ยครับผม
ก็ดูเหมือนรักครั้งนี้เราจะจริงจังมากขึ้น
ก็ก็โตแล้วนะก็ก็พยายามแบบเหมือนตั้งใจแล้วอะไรเนี้ยจะทำทำให้มันดีอะไรเงี้ยครับผม
คือยังไงครับที่แบบตั้งใจที่
เหมือนเหมือนเราเราเราโตมาเหมือนเรามีบทเรียนเราเคยมีความรักที่ดีแล้วแล้วก็เหมือนเหมือนเราไม่ได้อยู่กับมันแล้ว วันนี้พอพอโตขึ้นก็เลยเหมือนพอพอพอเรามีใหม่เราก็พยายามแบบรักษาให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แต่ว่าเรื่องอายุของน้องที่ห่างกันเจ็ดปีคือไม่เป็นอุปสรรคสำหรับเราเลย
ใช่ใช่ไม่ไม่ครับผม
อุปสรรคคือเรา
ก็มันมันจะมีบ้างที่ที่มุมแบบงองแงงอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็ต้องแบบ ใจเย็นแล้วก็เริ่มสอนเริ่มอะไรอย่างเงี้ย
ตัวแม็กคิดน้องเขาตรงไหนครับถึงแบบตกลงคบกันอะไรอย่างเงี้ย
เริ่มต้นคือผมเป็นคนชอบผู้หญิงคิ้วเข้ม เริ่มเริ่มต้นครับก็ก็คืออันนี้พูดคำคือว่าก็หลักๆก็คือชอบความที่ เขาเป็นคนง่ายๆอยู่สบายๆสมถะไม่ไม่ฟุ้งเฟ้ออะไรอย่างเงี้ยครับผมกินง่ายอยู่ง่ายแล้วก็แล้วก็ตั้งใจทำงานพึ่งพาตัวเองมาตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ก็น่าชื่นชม
แล้วมีห่วงเขาไหมครับเพราะว่าเขาอะค่อนข้างที่แบบเซ็กซี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราด้วยการแต่งตรง้แต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย
เอ ยในส่วนเนี้ยส่วนเนี้ยคือผมก็ต้องแบบ ต้องปรับตัวเองเยอะมากเหมือนกันนะก็คือต้องพยายามเข้าใจด้วยว่าว่างานเขาก็ต้องแบบมีบ้างถ่ายรูปถ่ายรูปเป็นนางแบบก็มีเซ็กซี่บ้างอะไรเงี้ยครับผมแต่ก็ ผมหัวโบราณจริงแล้วอ่ะผมผมว่าหัวโบราณคือจะมีมีมุมแบบ แบบคิดมากคิดเยอะหึงหวงหรืออะไรเงี้ยมันมัน มันก็จะไปสุดกว่าผู้ชายคนอื่นหน่อยนึงอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องพยายามปรับตัวเอง
แล้วยังไงครับน้องเขา
นะ
ว่าไหมครับ
โอ้ยแต่ก่อนตอนแรกๆนี่ ก็ก็ แบบ เหมือนมีมีเถียงมีทะเลาะอะไรกันกันเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่คือหลังๆก็คือแบบเหมือนจูนเข้าหากันว่าแบบประมาณไหนคือโอเคอะไรเงี้ยครับ
เราก็เลยถ่ายเซ็กซี่ด้วยเลยคู่กันเวลาไปเที่ยวทะเล
เฮ้ยไม่ไม่อันนั้นผมผมสาย healthy ออกกำลังกายอะไรอย่างงี้พอออกกำลังกายมันก็เผื่อบางทีแบบเหมือนไปทะเลมันก็แบบว่าเนาะจะให้ใส่เสื้ออย่างเดียวมันก็ยังไงอยู่ก็เหมือนลงภาพเพื่อเหมือนแบบ
อ๋อเหรอ
inspire ให้คนแบบว่าอยากออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยแต่คือไม่ไม่อยากมาในแนวว่าหวานเลย
แต่เราก็ไม่ แต่ไม่ห่วงเรื่องการแต่งตัวน้องเนาะหรือว่าไง
ก็จริงๆทุกวันนี้ไม่ไม่ห่วงหรอกเขาเขาก็เหมือนโตแล้วแล้วเขารู้ว่าว่าอะไรคือแบบกำลังดีพอดีสำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
คนนี้รักจริงหวังแต่งเลยไหมครับ
ก็ผมผมก็ ก็จริงจังอะไรเรียกว่าจริงจังและตั้งใจให้ทำให้ดีในแต่ละวันก่อนดีกว่า
ต่างฝ่ายต่างได้เจอครอบครัวกันแต่ละฝ่ายหรือยัง
เออ เจอเจอครับเจอครับผมก็ก็ทางทางครอบครัวก็น่ารัก ครอบครัวผมก็ก็โอเคน่ารักกับเขาเลย
มีคิดไหมครับอยากแต่ง
วางแผนอายุเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ทุกวันนี้คือ ขอขอเอาตัวเองให้ดีก่อนพอเราแข็งแรงปุ๊บเราจะเลี้ยงดูใครอะไรเงี้ยมันมันก็สบายแล้วเนี่ยครับผมก็เลยอยากตั้งใจเอาตัวเองให้ดีที่สุดก่อน
เออครับอ่ะ ขออนุญาตถามถึง ใช่ได้ตัวแม็กเองได้มีแสดง
เฮ้ยเรื่องอะไรอย่างนี้เล่านะ ครับก็ก็ก็คือว่าอย่างอย่างฝ้ายคือก็พอรู้เรื่องมาอยู่แล้วครับก็ยินดีกับเขายินดีด้วยครับผมว่า ดีแล้วดีหมายถึงว่า ผมว่ามันเหมาะกับเขาแล้วชีวิตเขาแบบว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเขาแล้วครับผม ยินดีด้วยมากๆเลย เขามีชีวิตที่สมดุล balance มากๆครับผม นี่คือพอเรามองไปแล้วแบบเอ้ย ยินดีด้วยมากๆเลยจริงๆเนี่ยยังคงเป็นเพื่อนกันอยู่ยังมีติดต่อคุยกันบ้างอย่างวันเกิดเขาก็อวยพรมาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ได้ไปคอนเกตหรือยัง
ยังเลยยังเลยแต่คือคือรู้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่าว่าน่าน่าน่าจะเร็วๆนี้นะหรืออะไรเงี้ยครับผมพอรู้อยู่แล้วครับ อืม
โอเคเนาะ
โอเค